ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดบ้านใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน สาบานสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสาบานต่อหน้าหลวงพ่อสองคนดังถูกเทียนที่ต่อสองคนดังถูกเทียนที่ต่อหวังพรจากคุณหลวงพ่อหวังพรจากคุณหลวงพ่อบนบานขอความรักยั่งยืน เพลิดเพลินก็เดินด้วยกันแทบไหวฝันรถไทยทันดอกเจ้าพุทธิชาสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันกินน้ำจีข้างทางเจาะรูปพิต้นไม้แอบฟังลูกทุ่งวงดังดูหนังขายยา ครั้งหนึ่ง ครั้งครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่าครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า วันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าวันนี้ไม่มีงานเหมือนเก่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าลานวัดมีแต่ความว่างเปล่าฉันมาตามข่าวเธอกับเซียมซี
ท่านอบตสุยนครนะครับ ท่านโฆษกกิมศักดิ์
ชาติศาสนาเช่นกันนะครับ
ที่เคารพนะครับ พร้อมอกพร้อมใจกันมาด้วยนะ คือวันนี้เป็นวันแรก ในงานประจำปีปิดทองนมัสการขอพร หลวงพ่อทั้งเจ็ดและก็วัดไร่ขิงจำลอง
ทีเล็กน้อยก็จะเข้าสู่พิธีการบวงสรวงต่อองค์หลวงพ่อทั้งเจ็ดแล้วนะในเวลาเก้านาฬิกาเก้านาที
ไม่ได้เปิดโรงครัวเปิดที่นี่โรงครัวทำที่นี่เลย โรงครัวทำที่นี่เลย
ทำพิธีมหาชาติไม้เนี่ยอะไรใส่ใส่ใส่สังฆทานได้เลยทางคณะแม่ครัวช่วยดูด้วยนะ
การบุญการกุศลเนี่ย
บวงสรวงเสร็จก่อน
ทำ ฝากปัจจัยมาทำได้หมดแหละบุญกุศลเกิด แต่ถ้าปากปากเปล่ามาทำบุญมาเผื่อฉันด้วยนะ ไม่ได้หรอกครับก็ได้ปากเปล่าแล้วกลับคืนมาอยากจะทำสักยี่สิบบาทแต่ไม่มีแบงค์ย่อย
วางไว้ก่อนผมก็วางก่อน
ก็ขออนุโมทนากับคุณประเสริฐสุวรรณวงศ์ ครับเยอะแยะเข้ามาเนี่ยระบบห้องวัดบางปลาแล้ว ขาดนางฟ้าไปหลายบางทีงานไม่จบบ้าง ก็เลยยังมาไม่ได้แต่ก็ไม่เป็นไร ท่านผู้ใหญ่พอ
เลขที่ออก เอาไหน ว่าอย่างเงี้ยเอาไหน ดูดิ นี่
ลำดับต่อไปเรียนเชิญ คุณแม่ปิ่นสกุลเมตตา เป็นประธานจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ และเรียนเชิญคุณสมหมายสกุลเมตตา ร่วมกันจุดธูปเทียนนมัสการณการระบัดนี้ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไป เรียนเชิญ ท่านนายกวินัยหนูวัฒนา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปลา จุดเทียนชัยประจำองค์พระอังคารเทวา เรียนเชิญครับ ดับต่อไปเรียนเชิญคุณป้าชูศรีศรีทองเทศจุดเทียนชัยประจำองค์พระพุทธเทวาต้นสีเขียว เรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญ ผู้ใหญ่อรพินหนูวัฒนา ผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลบางปลา จุดเทียนชัยประจำองค์พระ พฤหัสบดีเทวา ต้นสีแสดขอเรียนเชิญครับ คุณกังเขนศรีรักยิ้มสองท่าน จุดเทียนชัยประจำองค์พระสุขเทวา ต้นสีฟ้า ขอเรียนเชิญครับ
สา คุณสุพัฒนีนะครับก็ทำบุญห้าร้อยบาทนะครับเป็นการซื้อที่ดินนะครับคุณนวลแขแหม่
และลำดับสุดท้าย เรียนเชิญคุณแดงอินทพงศ์ จุดเทียนชัย ประจำองค์พระเกศเทวันจอมเทวาต้นสีขาว เรียนเชิญครับ
นะครับแล้วก็ขออนุโมทนากับคุณ
สาธุ อิติปิโสพระภวา
สอประปา
ข้าจะไหว้
จังหวัดปทุม
องค์พระอาทิตย์สเทวา
ร่วมทำบุญ
องค์พระจันทร์เทวา
ซื้อ ในเศรษฐีแดง
องค์พระอังคารเทวา
นะครับ
องค์พระพุธเทวาองค์พระเสาร์เทวา
นะครับ
องค์พระพฤหัสบดีเทวา องค์พระราหูเทวา องค์พระศุกร์เทวาและองค์พระเกศจอมเทวา
เพชรบุรี
ขออัญเชิญเทพพยดานพพระเคราะห์ทั้งเก้า เสด็จลงมารักษาปวงข้าพเจ้าทั้งหลายมาเวียนรอบในราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกร กุมมีในเที่ยงคืนในราตรี ต้องรักต้องจันต้องพระเคราะห์ตัวนอกต้องพระเคราะห์ตัวใน ต้องพระเคราะห์ตัวใดๆขอให้ร้ายนั้นกลับกลายเป็นดีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายเหมือนน้ำดับไฟหายไปทันที สารพัดทุกข์สารพัดโศกสารพัดโรคสารพัดภัยสารพัดเสนียดจันไรขออย่าให้มีภัยไข้โรคา ให้มีแต่ชัยยะมงคลพ้นโทษทันโทสา วิญญาณสัมปันโนอิติปิโสภควาสุปฏิปันโนภควะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ พุทธบูชามหาเตชวันโตธรรมบูชา มหาปัญโยสังฆบูชา มหาโภควะโหติโลกนาทังรัตนติยัง อภิปูชยามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ ติปันโนภควโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆการบัดนี้ท่านพระครูปิยธรรมพิมลองค์อธิบดีสงฆ์แห่งวัดบางปลาพร้อมด้วยคณะศรัทธาทายกทายิกาศรัทธาเศรษฐี ผู้ใจบุญในทุนผู้ใจกว้างทั้งชายและหญิง จะได้ขอกระทำพลีกรรมบูชา ยาคพิธีตามคติประเพณีบรรณวิสัย จารีตโบราณโค ดิชานุภาพอภินิหารสภาอำนาจธรรมสุจริตมหิทธิเทพทุกพระองค์จงเมตตาประสิทธิ์ประสาทกิจพิธี บวงสรวงหลวงพ่อทั้งเจ็ดครั้งนี้โดยอิสรานุภาพขอพรท่านท้าวสหัสนัยเทวราชบรมราชอิสระโกษาขอพรบรมเหสวนสุรีศรี บรมหิสวราธิปไตยไกลลาศขอพรท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ท้าววิรุณหก ท้าววิรูปักษ์ท้าวทัตตรัตท้าวกุเวนเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกาอีกทั้งโลกปารา ทิพวรวรวิสิทธิเทพอันเรืองฤทธิ์จงได้เมตตาประสิทธิ์ประสาทกิจพิธีครั้งนี้โดยอิสรานุภาพนั้นอีกทั้งขอพรบารมีหลวงพ่อสงฆ์หลวงพ่อเสมหลวงพ่อทรัพย์หลวงพ่อทิมหลวงพ่อยิ้มหลวงพ่อสังวรหลวงพ่อตี อดีตบูรพาจารย์แห่งวัดบางปลาแห่งนี้จงได้เมตตาทรงเทวกรุณาเชิญช่วยอภิบาลบำรุงรักษา ท่านพระครูปิยธรรมพิมลท่านเจ้าอาวาสรูปปัจจุบันอีกทั้งคณะสงฆ์สามเณร พุทธศาสนิกชนอุบาสกอุบาสิกาทุกผู้ทุกนามทุกคนทุกท่านนั้นจงได้เกษมสุขสำราญหฤทัยทุกอิริยาบถทุกเมื่อด้วยเถิด หลังจากนั้นแล้วทุกท่านนะครับที่ อธิษฐานเสร็จแล้วใครที่นำผลไม้มาให้นำผลไม้ไปปักที่ผลไม้ของท่านนะครับท่านที่ไม่ได้นำผลไม้มาให้ท่านปักที่เครื่องสังเวยได้เลยนะครับท่านจะปักตรงไหนก็ได้แต่ให้ท่านเวียนซ้ายของโต๊ะนะครับเวียนซ้ายของโต๊ะบวงสรวงแต่คือการเวียนขวาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเวียนโบสถ์นะครับเรียกว่าเวียนทักษิณานะครับ ระวังธูปจะโดนคนข้างหน้านะ เวลาถือถือธูปสูงๆนะครับ ระวังธูปนะครับจะโดน คนข้างหน้าจะร้อนนะ ทุกเที่ยวทำนุปลุกปัญญาพาผ่องผล เทวาเวิงเวียงสวรรค์พระดานดลมิตรมงคลดลสมคิดกิจกรรมทรัพย์นับอเนกอนันเชชนนาทีมีวิถี สิ่งประสงค์จงสำฤทธิ์สฤษมี ท่วนราตรีมีแสนสุขสรานสวงจรัสเจิดเกิดปัญญาวิชาชื่อ จิตเรืองรื่นตื่นตรงทางสว่างสวงสำเร็จถึงซึ่งมรรคหมายมะเรืองสวง ผลทั้งปวงได้ล่วงรู้สู่แสงธรรม จงทันเท่าเฝ้าพุทธพงศ์วงโพธิ ได้ดำริตรีตรงตามงามคงขำลอย
ธุ สา ธุ
ครับก็การบวงสรวงหลวงพ่อทั้งเจ็ดในปีนี้นะก็ได้สิ้นสุดลงสมบูรณ์ตามวัฒนธรรมประเพณีของเราชาวพุทธเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลำดับต่อไปก็จะมีพิธีการเปิดงานนะประจำปีนะนมัสการหลวงพ่อทั้งเจ็ดของเรานะเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นะนะครับผมเชื่อเหลือเกินว่านะเราอธิษฐานในสิ่งที่ดีที่เป็นมงคลชีวิตนะหลวงพ่อทั้งเจ็ดจะดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านทุกคนหมด หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยแน่นอนนะนะแต่ต้องอธิษฐานสิ่งดีๆนะเออครับ
ครับ มาโยมมา โยมโยมที่ถือลูก
ครับทุกทุกท่านที่ถือลูกโป่งฮะเรียนเชิญด้านหน้าเลยครับด้านหน้าเลย
อ่าโยมโยมไม่ต้องพักโยมต่อด้วยนะครับ เฮ้ยสบายที่แล้ว
ทุกท่านปล่อยได้เลยครับโป่งทุกท่านปล่อยได้เลยนะ
ที่หลังที่หลังที่หลัง ที่หลัง
ต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนให้ใจโทนป้าโทนโทนทั้งโยนทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ช่วยขยับรถนะฮะช่วยขยับรถในสนาม ก็ไก่สองสี่สองเก้านครปฐม
เอาสาวเอาสาวเลยไม่ต้อง
ป้ายแดงนะ ขอความกรุณาช่วยขยับรถน้องท่านสักนิดหนึ่ง ครับโชคดีนะฮะโชคดีวันนี้ เสาห้า
ขอขอเลยใช่ไหมเจ๊สวัสดี
ใช่ มาทำบุญวันนี้วันที่บอก เสาห้าจะทำอะไรก็แข็งแรง นะครับไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จน มีแต่ความร่ำรวยมั่งมีสีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เราวันนี้ก็จะโชคดีมีชัยในวันที่สิบหกสำหรับที่โฆษกราชาโชคไทยและจากที่รัตนาพูดพูดเมื่อสักครู่นะครับขอบพระคุณกับทุกทุกท่านและเป็นอย่างสูงทีเดียว ถ้าโชคดีมีความสุขนะฮะ อย่างที่บอกไปเจริญโชคเจริญสีเจริญมั่งเจริญมีเจริญสีเจริญคนเจริญโชคเจริญชัยจะประกอบกิจการงานก้าวไกลรุ่งเรืองร่ำรวยไม่สึกไม่ขาดไม่ฝืดไม่เสื่อม ในอนาคตจะได้เป็นเศรษฐีผู้ชายประชาชาที่มีทรัพย์สินเงินมากมาย
งกรานต์ทั้งปีรักกับพี่เรื่อยไป ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเงจ้าโทนตาโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ